Let me fly, let me high, let me shine, let me soar. We will fly, we'll be high, oh my sunshine. Let me go.
Awoke in this catatonic state, it's a frenzy. I struggle with the weight of the chain that it lends me. Oh, oh, pretty little girls and their thieving lips. Yeah, sweep me off of my legs and put me up to my neck. Oh, whoa, come on, baby, let's take a time out.
จากทริปที่แล้วครับเราอยู่กันที่จังหวัดลำพูนครับเมืองเล็กๆซึ่งถือได้ว่าเป็นเมืองที่เก่าแก่ที่สุดทั้งภาคเหนือ แล้ววันนี้ครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปสู่จังหวัด ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันและถือได้ว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์มากๆที่สุดในภาคเหนือครับ ที่ที่ผมจะไปในวันนี้คือจังหวัดเชียงใหม่ นอกจากสถานที่เที่ยวที่สวยงามแล้วทริปนี้ยังมีความพิเศษตรงที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปเคลิบเคลิ้มกับเสน่ห์อารยธรรมแบบล้านนา จะเป็นที่ไหนบ้างติดตามชมกันนะครับ
The scent in the air, my familiar attraction. My crooked head spins through the chemical reaction. Oh, oh, I try to keep myself from jumping out of my skin. Yeah, I try to think of you, but my mind doesn't win. No, no. Oh, oh, come on, baby, let's take a time out. Listen, baby, what did you find out? Come on, baby, don't turn the lights out. What am I to say?
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เชียงใหม่นะเกมที่นี่อากาศดีมากกันนะ
ใช่พี่อากาศดีมากเลยเออแต่เราอ่ะอยู่ส่วนไหนของเชียงใหม่อ่ะพี่
ตรงนี้เหรอเกมไม่รู้แสดงว่าเกมไม่เคยมาดิที่นี่ถือได้ว่าเป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คที่สำคัญที่สุดจุดหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่เลยนะ
ครับพี่
อ่ะหันไปดูป้ายข้างหลังอ่ะอ่านออกอ่ะ
ประตูท่าแพอ่ะพี่
เออใช่
อ่าใช่แล้วครับที่นี่คือประตูท่าแพที่พาเกมมาที่นี่จุดแรกเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นจุดที่เรียกว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเนี่ยมาที่เชียงใหม่ไม่มาที่นี่ไม่ได้เลย
ครับ
เดี๋ยวเราไปเดินไปอ่านประวัติกันดีกว่าว่าประตูนี้มีที่มาที่ไปและประวัติความเป็นมาอย่างไรไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
อืมได้พี่ ครับ
Me off of my legs and put me up to my neck.
ไปพี่พี่โจ๊กไป
Oh, oh, come on, baby.
อืม
เดิมเรียกประตูเชียงเรือก
ครับ
เพราะตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านเชียงเรือกสร้างในรัชสมัยพญามังรายเมื่อแรกตั้งเมืองเชียงใหม่พศหนึ่งแปดสามเก้า
โหเกือบพันปีนะ
เกือบพันปีใช่เกือบพันปี
นานมากเลยพี่
อดีตนั้นประตูท่าแพเนี่ยเป็นชื่อของประตูเมืองชั้นนอก
ครับ
ตั้งอยู่ในวัดกำแพงเดิมหน้าวัดแสนฝาง
อ่า
สมัยพระเจ้าอินทรวิชยานนท์
ครับ
เรียกประตูท่าแพว่าประตูท่าแพชั้นนอกแสดงว่ามีสองชั้นคือชั้นนอกกับชั้นใน
อืม ครับ แล้วก็
ภายหลังหรือชั้นนอกออก
ชั้นใน
เหลือแต่ชั้นในคือตรงนี้แต่ว่าพอเหลือกำแพงเดียวปุ๊บเขาก็เรียกประตูท่าแพเฉยๆใช่
ครับ อ๋อก็คือเรียกประตูเดียวไปเลย ผมได้อ่านประวัติของประตูท่าแพแล้วผมรู้สึกเริ่มสนใจแล้วอะพี่
อ่า อ่าเริ่มสนใจแล้วดิ
ใช่
เดี๋ยวพี่จะพาเกมกับพี่โจ๊กไปไปเจอกับบุคคลท่านหนึ่งซึ่งเรียกได้ว่าสำคัญและมีบทบาทมากเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมแบบล้านนาที่เชียงใหม่นี้
ครับ ครับพี่
เดี๋ยวเราไปเจอเขากันดีกว่าพี่
ดีเลยพี่
สนใจไหมพี่ไปเดี๋ยวเราไปเจอเขากัน
ครับ
Yeah. I try to think of you, but my mind doesn't win. No, no. Oh, oh. Come on, baby. Let's take a time out. Listen, baby. What did you find out? Come on, baby. Don't turn the lights out. What am I to say? You were out of time when I was out of my mind. Falling in a pattern that I can't deny. Oh, your cheating heart.